เตือนภัยค่ะ เพื่อนๆที่โหนกแก้มสูงหน้าเหลี่ยมหน้าบานคางสั้นคางยื่น แล้วอยากทำศัลยกรรมโครงหน้าต้องดูคลิปนี้จนจบค่ะ เคสนี้เคยทำมาแล้วและอยากมาแก้ พอคุณหมอดูผล CT scan ถึงขั้นกุมขมับเลยค่ะ เคสนี้โหดมากเลยค่ะ ดูกระดูกตรงคางที่ตัดไปนะคะ แล้วเอามาต่อค่ะ ต่อได้ไม่เสมอกันนะคะ มีช่องบิ่นของกระดูกค่ะ พอมองกระดูกด้านข้างส่วนกรามที่ตัดไปนะคะ ก็ตัดไม่เรียบค่ะ ขยึกขยือเลยค่ะ พอมองส่วนที่เป็นส่วนกรามนะคะ ที่ต่อกับส่วนคางค่ะ กระดูกก็แหว่งไปเลยค่ะ พอดูรูปด้านหน้านะคะ เห็นหมุดเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนคางก็ไม่เสมอกันอย่างที่เห็นเลยค่ะ ลองไปดูผล CT scan กระดูกของตัวเจลลี่ที่ไปทำกันบ้างค่ะ อันนี้คือผลกระดูก CT scan ของเจลลี่เองนะคะ มีหมุดแค่นิดเดียวค่ะน้อยมากๆเลย ส่วนตัวเจลลี่นะคะทำ V-line ตัดกระดูกกรามข้างๆ ไม่ได้ทำส่วนคางค่ะ ดังนั้นจึงไม่มีหมุดที่คางค่ะ ดังนั้นจึงขอยกตัวอย่างนะคะ เอารูปของคนที่ทำกระดูกคางมาให้ดูค่ะ จะเห็นได้ว่ากระดูกคางต่อกันได้เสมอแล้วสวยงามมากๆ รวมถึงกรามที่ตัดไปก็ตรงมากค่ะ เจลลี่ลองเอาผล CT scan นะคะ 2 อันมาเทียบกันให้ดูเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะจะเห็นได้ว่าการตัดกรามนะคะ หรือกระดูกคางที่เอามาต่อนะคะ ไม่เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของด้านขวานะคะ กรีดได้กริบมากเลยค่ะ ตัดกระดูกได้เนียบ ต่อกระดูกได้สวยมากๆค่ะ มาดูรูปหน้าตรงบ้างนะคะ ในรูปหน้าตรงซ้ายบนนะคะ จะเห็นว่ามีหมุดเต็มไปหมดเลยนะคะ ในขณะที่รูปขวาบนนะคะ มีหมุดแค่นิดเดียวเองค่ะ มาดูรูปซ้ายล่างนะคะ ตรงส่วนคางต่อได้ไม่เรียบเนียนเลยค่ะ ในขณะที่รูปขวาล่างนะคะ ต่อกระดูกได้เรียบเนียนเสมอกันเลยค่ะ ดังนั้นถ้าคิดจะทำศัลยกรรมโครงหน้าต้องทำกับคุณหมอที่มีความเก่งและเชี่ยวชาญจริงๆค่ะ ต้องผ่าตัดออกมาสวยยันกระดูกค่ะ ให้เลือกทำกับคุณหมอที่ฝีมือของคุณหมอนะคะ อย่าเลือกที่ราคา เพราะว่า กระดูกที่ตัดไปแล้วคือตัดไปเลยค่ะ ทำกับคุณหมอที่เก่งๆ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังค่ะปะเจลี่พาสัน